สวัสดีครับพบร้านเบิร์นจัดทรงนะครับผม พร้อมขายอีกหนึ่งคันนะครับนูโว 5Y ตัวเก่าแท้นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษี64รถสวยทรงดีนะครับ ชุดสีเบิกใหม่เลยนะครับคันนี้ คันนี้สวยๆเลยนะครับ ทรงดี ชุดสีเบิกใหม่ ไฟหน้าหลังติดครบ ชุดหน้าฟีโน่นะครับ จาน 200 มิลล้อบันไซนะครับ ดุมชุบซี่เงาเงาๆเลยนะครับ ไมล์เดิมนะครับ ความเร็วขึ้นนะครับ สวิตช์ไฟ FZR นะครับ ชิ้นดำสวยนะครับ โช้คหลังพอร์ตเบิกใหม่นะครับ ชุดบำบัดเดิมครบนะครับ ท่อ MX อาร์มครบสวยเบาะเอกนะครับ ครอบแข้งครบนะครับ มือลิงแต่งนะครับ ห้ามวายตัวเก่าแท้นะครับ ตาได้ฟังนะครับรถสตาร์ทง่ายนะครับ รถเครื่องลูกเดิมนะครับ ไม่ชักนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับน้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับ รถติดมือนะครับอันนี้เครื่องเย็นนะเพิ่งสตาร์ทเลยครับ สตาร์ทวันแรกครั้งแรกของวันเลยครับเฟืองท้ายเปลี่ยนใหม่ยกลูกนะครับ เครื่องไม่ดังนะครับ เข้าเหวี่ยงไม่ดังก้านไม่ดังนะครับเงียบๆนะครับ ไม่มีควันนะครับ รถขับติดมือนะครับ เฟืองท้ายเปลี่ยนใหม่ยกลูกเลยครับ เงียบๆนะครับไม่หอนนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ครบนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับ แตรดังนะครับปรับไฟได้นะครับ ต่ำสูงใช้ได้นะครับรถบิดติดมือ ตามนี้ครับสตาร์ทติดง่ายครับ เดินเบาปกตินะครับผม ตามนี้ครับผม